สวัสดีค่ะ พบกับ Nunoi Chanel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ จะพาทุกคนไปดูวิธีการเอารังนิ่มหรือรังนิ้มนะคะ <laughs> ที่เขาพูด ภาษาอีสานเขาจะบอกว่ารัง รังนิ้มนะคะ เดี๋ยวไปดูกันข้างหลังสวนนะคะ เขาจะมีเขามาทำรังไว้นานแล้วนะคะ ว่าจะได้น้ำมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะไปดูกันว่ามันเป็นรังแบบไหนนะคะ จะได้เยอะแค่ไหน มันอยู่ต้นมะม่วงอะค่ะ อันนี้คือ สวนหลังบ้านนะคะ อยู่ไหนล่ะเนี่ย รังมันอยู่ <laughs> เดี๋ยวดู อยู่ไหนคะ เนี่ยใช่ไหม อยู่ อยู่ตรงนี้อะค่ะ อยู่ต้นนี้ เราจะลกนิดนึง อยู่ไหนล่ะเนี่ย มองไม่เห็น อ๋อ เจอแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็รังไม่ใหญ่มากเนาะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ทำยังไงดี นี่ อันนี้วิธีของคุณพ่อคือจะลนควันนิดนึงนะคะ ให้เขาแบบวิงเวียนนิดนึง แต่ว่าไม่ถึง ไม่ ไม่ ไม่ตายนะคะ เขาจะ หายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ อ่า พ่นควันบุหรี่ <laughs> ก็จะไม่ค่อย
มันนั่นน่ะตัวเนี้ย
เออ
ที่ห่างแล้ว
อ๋อ เห็นไหม บอกว่าให้มาเอาตั้งนานแล้ว มัน ไม่ใช่สองสามเดือนแล้วเหรอ ตั้งแต่เห็นมาน่ะ อืม
ห่างแล้ว
นะ เห็นไหม มันไม่มีน้ำแล้วค่ะ เออ มันเป็นรังร้างแล้ว เนี่ยนะเขาเรียกรังร้าง เห็นไหมคะทุกคน มันไม่มีน้ำแล้วล่ะค่ะ อืม นิ่มเขาจะไม่เหมือน ไม่เหมือนผึ้งนะคะ ผึ้งนี้เขาจะวิ่งต่อยเราเลยเนาะ แต่อันนี้เขาก็จะ แบบ เหมือนชื่อเขาอะค่ะ นิ่มๆ <laughs> ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับใคร
บอกมัน
อ๋อเหรอ <laughs> คุณพ่อบอกว่าอย่า อย่าบอกมันว่าอย่าต่อย <laughs> มันจะได้ยิน <laughs> โอเค หลุดแล้วค่ะ หลุดแล้วค่ะทุกคน หมดแล้ว ไม่มีน้ำแล้ว น้ำ หวานมันไม่มีแล้ว โอ้ย เฮ้ย คุณพ่อใจกล้ามาก เอามือจับปัดเลย โอ้ย อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า เห็นไหมคะ โอ้โห โอ้มันก็จะได้ละอ่ะ ได้แล้วเห็นไหมคะ อืมได้แล้ว เราได้มาแล้วหนึ่งรัง เขาเรียกดอกอะไรนะเนี่ย คุณพ่อปลูกไว้นะคะ
จำไม่ได้แล้ว จนจำชื่อไม่ได้แล้ว
ชื่ออะไรภาษาจีนอะ สวยอะ ออกดอกเริ่มออกดอกแล้วเขาจะออกดอกช่วงฤดูร้อนหน้าแล้งสีเหลืองสวยงาม ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะคะ
กล้วยแท้เลย
ชิบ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  เห็นไหม สวยนะคะ ก็ อันนี้สวนหลังบ้านเรานะคะ
อืม อีกแค่หนึ่ง
อืมเห็นไหม
อืมแค่หนึ่ง
กล้วยกำลังออกเยอะเลย อันนี้นะคะ อือฮึ พาชมสวนหลังเอานะคะลังมิ่มเรา ลังได้แบบ ล้างแล้วลังมิ่มมันล้างแล้ว โอ้ยอันนั้นมันสุกแล้วนี่พ่อน่ะเห็นไหม ไม่ค่อยได้เข้าสวนนะคะ โอ้เห็นไหม
ไป
เกลือนี้สุกแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้เข้าสวน
ต้นปี
กระรอกกินหมดแล้วอ่ะ
มีหลายแล้วตัวนี้
ก็พอมีน้ำอยู่นะคะเหลือเอาไว้นิดนึงนะคะ รังใหญ่ๆขนาดเนี้ย มันล้างหมดแล้วก็เหลือข้างบนไว้ให้ นิดนึงค่ะเห็นไหมคะทุกคน เห็นไหม เยอะ ไม่เยอะค่ะ นี่ ก็บีบออกมาได้ประมาณนี้นะคะไม่เยอะค่ะนิดเดียว กล่องเล็กๆแค่นี้เอง อือฮึ ได้แล้วแค่นี้นะคะนี่คือผลงานของคุณพ่อ วันนี้นะคะมีการเอา ลัง มิ้มลงมาค่ะ ว้าว ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Nunoi Chanel ด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย